มันไม่อยู่ได้หมด
พูดเชี่ยอะไรนินทากลัว
พูดเยอะ
แบกแบกเขาได้มันปากด้วยไอ้สัตว์ เล่นก่อนกูวานนี่
เลิกปากดีก่อนมึงอะ
ก็กู
ทาน
ก็กูบอกว่ากูเล่นไม่ได้ไง กูเลยบอกว่าแบกกูด้วย
บ่นเหี้ยเลยนักหนาอยู่เงียบๆเป็นไหม
เชี่ยอยู่เงียบยังไงวะ จะแหลกก็พอ
เฮียถ้าคอมมึงแหละคอมพวกกูก็คงไม่เหลือแล้วมั้ง
อาจจะเป็นเพราะเซิร์ฟไง
โอ้เป็นเพราะเซิร์ฟมันก็รวมมันก็ต้องรวมไหมล่ะจานโอ้
ก็มันก็ต้องเป็นทุกคนไหมล่ะ
ก็นั่นแหละก็พออย่าแหลกก็พอ
มึงเล่นอยู่เซิร์ฟไหนมึงอ่ะสิงคโปร์เหรอ
เปล่า สหรัฐอเมริกา
โอ้ เว่อร์วังอลังการ เจอรั่ว มันบอกว่ามันเจอแมทแล้ววะ
มันขึ้นพบแมทแล้วแต่กว่าจะมาไอ้ครับ เฮ้ยแล้วกูปลดล็อกตัวใหม่ไปทันไหมเนี่ย
ด่านที่เรารัก
ตังนั่นแหลกละไอ้สัตว์พูดปุ๊บแหลกปั๊บเลย
ไนท์ฮาเวนส์
ในเฮเว่น กระตุกไอ้ครับ
โอ้โหเซิร์ฟอย่างนี้ ไหนไหน
สมควรได้เหี้ย
ใส่แว่นก่อนมองไม่เห็นศัตรู
พลังแห่งกิม
คือมัวเปล่า เดี๋ยวเจอพี่เตอร์ไมส์
แหลกขี้เหี้ยแน่เลยเนี่ยกระตุกขัด
เกมกระโปงไอ้เหี้ย FPS พ่อง300 กว่า
Friendly drone deployed.
แต่กระตุก
Op 4 is reinforcing its location.
โอ้โห
อ๋อ ไอ้เหี้ยมันชักกระตุกอ่ะเหมือนมันกระตุกปิงอ่ะไม่ได้กระตุกแบบอันนั้นนะ ขับขาน
ชิกกระตุกชิกกระตุกชิกกระตุก
เดี๋ยวเราต้องไปแก้เซิร์ฟเวอร์ก่อนไว้สัตว์
10 seconds to insertion.
ว่าโดนแดกแล้ว
5 seconds before insertion. You've located a bomb. Make your way to its location.
จะแก้เซิร์ฟเวอร์ยังไงวะ
อืมเว้ย
จัดดิ เคมอคุณอยู่ไหนเนี่ยจาน
มีตัวบันได
ตัวบันไดไม่กลัว
โอ้โดนละ
แต่ไม่มีตัวอยู่ในนั้น
มี ในห้องมีในห้องมี โอ้ยแหลกเหี้ยอะไรนักหนาเนี่ยโอ้โหหวยเล่นไม่ได้เลยสัตว์
กูแหลกแป๊บเดียว
โดนยังเล่นลำบากเลยหวย
ไอ้เหี้ยใครยิงกูวะ
มันกูทำลายอันนี้ไม่ได้เพื่อนใครก็ได้ทำลายกูหน่อยดิ
ทำไรอะไร
ไอ้อันเนี้ย สโมกมันก็เข้าไม่ได้ไงมันติดหนาม อยู่ตรงนี้มันอยู่ตรงนี้ สองตัว
โอ้ยแหลกคุยอะไรนักหนาเนี่ย
เฮ้ยเปลี่ยน ไม่ตายด้วย
Possession.
เดี๋ยวกูคนเดียวไอ้สัตว์
One friendly operator remaining.
ขึ้นมาแล้ว
15 seconds left.
พวกมึงหาแหลกยัง
5 seconds.
เฉยๆ
ตลกไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย
เปลี่ยน
ป่วย
You're out of time.
เตรียมเวลาหมดก่อนแม่งกูตาย
กูละจะรั่ว
เอ้า มีคนบินไปแล้ว
มันอยู่ในเกมนะออกจาก
กูออกจากตี้เฉยๆไอ้สัตว์
หัวเฉย ทำให้ตื่นเต้นไปได้
ขอโทษ
กูนี่เซ็งเลย เอา S มาเล่นดีกว่าวะ ไม่เค
Friendly drone deployed. Op 4 is reinforcing its location.
ไม่ปืนทำลาย gadget
โอ้ยแหลกห่วย โอ้ห่วย
10 seconds before insertion.
กด ping ตัวไหนนะกด ping ตัว Z ทำไมกู
5 seconds before insertion.
ping ไม่ได้อะ
ตัว X
X ก็เฮียแล้ว กด X ไม่ติดเนี่ย
You've located a bomb. Make your way to its location and defuse it.
มันไม่ใช่ตัวเอง
เนี่ยตัว Z ก็ถูกแล้วแต่เมื่อกี้ ping ไม่ติดอ่ะ ว่าใช่
สวัสดีครับ
ใช่คืออะไรอ่ะ
กูว่าละ
เล่นไม่ได้
เวทดิ้งกูรู้เลย
ทำอะไรกันครับ
ไม่เลยครับ เอาเช็คความชัวร์ดู ไปอยู่ซ้ายมือ
ซีซั่นใหม่เขาอัพอะไรกันบ้างครับ
เฮ้ยมีห้องหมายเลขหนึ่ง ตอนนี้
มีใครดูตูดให้กูไหมเนี่ย
เฮ้ยเฮียโอ้พอดี timing แม่ง
โอ้เพียบเลยไอ้สัตว์
bad สัตว์
ดูอยู่
Warden นะ Warden โอ้เดี๋ยว กูไม่อยากสวนนะ Warden ตายปะไม่ใช่ Warden ยังไม่ตายใช่ปะ Warden ยังอยู่
ไม่แม่อยู่ขอบอยู่ทางนี้
มีวอลมาอีกตัว
หัว
เบื่อที่หายเฮีย เกือบ
มันอยู่ข้างบนไอ้สัตว์
มีตัวอยู่ตรงนี้
ระเบิดค้างวะเนี่ย
เข้าไม่ได้วะเฮียกูต้องอ้อมปะวะ โดนละ
เจอ อยู่ซ้ายอยู่ซ้ายอยู่ซ้าย
Warden อยู่
อยู่นี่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 เลย
ซ้าย
ไม่ทำอะไรกูสักอย่างดิเวน
ต้องยิงดวงดอกสุดท้ายก่อนเข้า
แตก
เฮ้ยกูดูสแกนไอ้เหี้ย จอดตรงนี้ได้ปะหมดแล้วเหรอ
หมดแล้ว
ก็กูจอดได้กูมีที่จอดของคุณนี่หว่า
มันมีที่เจาะอันนั้นแหละ เสียงบั๊กอะไรเนี่ย รำคาญ ลุยเข้าไปสองตัวเพื่อน
15 seconds.
ไปพี่อย่าเพิ่ง
Op 4 last stop standing.
สวยสวยสวยเหลือตัวเดียว
เหลือตัวเดียว
ตัวเขาให้ เฮ้ยเหี้ยข้างใน site ใน
10 seconds.
site
Op 4 eliminated.
เข้าไป
ในซ้าย
ฉันจะเดินเข้าไป
หน้าประตูไอ้สัตว์
บั๊กเสียงก็เยอะ แหลกก็แหลก เกมด
กูยังแหลกอยู่เลียเนี่ยไอ้เหี้ย ขึ้น FPS ตลอดเลยสัตว์
กูหายแหลกแล้วเนี่ยตอนนี้
ของกูมันไม่แหลกหรอก แต่เกมดีจัด
ปิงนิดปิงนิดหน่อยพอกระตุกเป็นบางช่วงอ่ะ
กูกระตุก เรื่อยๆเลยเล่นยากครับ
คอมมานโด
ตัวไหน buff ตัวไหน nerf ไอสัตว์ smoke แล้วกัน
ให้คนที่บับ
Be ready to engage Op 4.
มันเผชิญ เอา
10 seconds to insertion. 5 seconds left. Op 4 has located a bomb.
ปิดเร็วปิดเร็ว ก็เล่นเป็นเมื่อป่านเมื่ออาชีพเถอะวะ
กดไปทำเหี้ยอะไรวะ
หน้าไซส์
โดนเจาะ
ไอ้เหี้ยจอดหลังก็ซักกูเสียวตูดเลยสัตว์ เฮ้ยเข้ามาแล้วหรือเปล่าวะ
เจ็บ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  หืม
จอไซส์เอาจอไซส์ซะเล่นยากเลยเหี้ย
แตก ข้างบน
มีโฟเพิ่มเปล่าวะ มาแล้วมาแล้ว
ตรงไหน
มาร์กหนึ่ง กูนอนอยู่ไม่เห็นกู
อู้ข้างบน
ไหนวะ เมื่อกี้เห็นอยู่ เมื่อกี้หูกูฝาดปะวะ
ข้างบนตัวหนึ่งทำไม บนหัวนะตัวหนึ่งทำไม
เนี่ยมา
เฮ้ย
Friendly, last operator standing.
โอ้โห เต็มหัวไอ้สัตว์
Op 4, last stop standing.
อยู่ตัง สัตว์เอ้ยลูกกะหรี่
เสียงกล้องมากน่าอยู่ห้องใหญ่ ทุบอยู่
ของตกอยู่นี่ไม่เป็นไร
นี่ไงเจอละ
พี่ผายแล้วเปิดก่อนพี่ผายแล้ว first shot
เฮ้ยเรามีนั้นอยู่เรามีนั้นอยู่
15 seconds.
จะเพลง
Op 4 eliminated.
ไอ้สัตว์
Mission successful.
ปืนดีดปืนดีดปืนดีด
แล้วประเด็นคือเบี่ยงซ้ายได้สัตว์เมื่อกี้เนี่ย
ก็ต้องเบี่ยงซ้ายเค
ไอ้พูดเขาไม่ได้เขา5 คิวพูดเขาไม่ได้พูดเขาไม่ได้ แต่จริงไม่ควรเบี่ยงซ้ายแล้วเมื่อกี้ไอ้เหี้ย
ชั้นสองสุดด้วย
หูฟังกูใส่ผิดด้านเปล่าวะทำไมกูได้ยินอยู่กาบขวาเมื่อกี้แหละ
ไม่ใช่ไม่ควรเบี่ยงซ้ายไม่ควรพูดตายอ่ะ
Be ready to engage Op 4.
ตายแต่กูอินโฟกูก็ดีปะวะอย่าให้ความสำคัญเฉพาะการคิวดิไปเล่น Valorant น่าจะได้รู้กับคำนี้ไอ้สัตว์
อืม
อะไรอ่ะ
แต่เมื่อกี้กูตัวสุดท้ายกูไม่คิวแล้วใครคิวอ่ะ
กูให้ความสำคัญกับ ทุกอย่างเว้ยไม่ใช่แค่การคิวทั้ง info แจ้งก็มีความหมายละ
10 seconds to insertion.
Proximity alarm on.
5 seconds left.
เหมือนนั้น
Going the bay.
Op 4 has located a bomb. Get ready to engage.
อุ้ยใครแหลกวะ
แหลก
เอียงแม่ ก็ไม่อยากตังเปิดเดี๋ยวไม่ได้เปิดดิ
ข้างบนวะ
ฮะ
โอ้ยแหลกชิบหายแหลกเหี้ยอะไรนักหนาเนี่ย
กับไฟ บ่มี บ่มีเหรอ แต่ยังบูชาเด้
ฝั่งนี้มา
มีคนเล่นโดรนด้วย
ตรงนี้
Always room for more.
โยนล่อ
One Op 4 remaining.
ทิ้งกูอยากกันเอง กูยัดเลยยัดเพื่อนตัวเองนี่แหละ มัน
Friendlies victorious. Hostiles eliminated.
สัตว์กูโดนบักหลังแล้ว โอ้เม็ดสุดท้ายพอดีไอ้ส้นตีน
แล้วก็ขึ้นเป็น MVP
ที่หนึ่งเฉยเลยไอ้สัตว์ ไม่ได้ทำเหี้ยเลยไม่มาทางกูเลยสัตว์แหลกก็แหลก
เกมดีไปเลิกเล่น เล่นให้ดูแค่นี้แหละ เหนื่อยไม่ไหว
หัวคุยสุดท้าย
เกมดี ให้กลับมา ให้แบบโอเคก่อนนะ แล้วค่อย comeback กลับมาอีกรอบ